อันนี้เปิดได้ทุกเรื่อง
ครับอาจารย์เปิดได้
ถ้าผมดูดวงนะครับผมจะเชียร์ดาวที่ดีๆในดวงชีวิตคุณผมเขียนในกระดาษตั้งแต่ตอนคุณก่อนโทรมาแล้วว่าเฮ้ยการเสี่ยงโชคแล้วกันเออผมเรียกว่าการเสี่ยงโชคแล้วกันอันนี้ไม่ไม่ work เลยไม่ work อย่างแรง
เห็นหุ้นติดหนี้บานเบิกแต่เก้าปีแล้วตอนนี้เละเทะ
อันนี้ cut loss ไปเยอะยังอ่ะ
มันลดโอ้เยอะมากเยอะมาก
โอ้ถ้าเจอกันแรกๆนะผมจะไม่ให้คุณยุ่งเลยนะในเรือนปุตะทั้งหมดสี่ดวงอยู่ในเรือนนั้นเรือนปุตะเนี่ยมันแปลว่าบุตรบริวารนะครับซึ่งเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคนะและจะดูว่าดีหรือเสียเนี่ยมันต้องดูว่ามีดาวอะไรไปร่วมเรือนในเรือนปุตะคุณมีทั้งดาวอังคารแถมมีดาวเสาร์นะครับร่วมเรือนกันอีกดาวเสาร์กับดาวอังคารเนี่ยมันเป็นดาวคู่ศัตรูมีดาวจันทร์ไปอยู่ดาวจันทร์เนี่ยมันเป็นเรื่องการเงินถ้ามีดาวที่เป็นคู่ศัตรูกันหลายๆดวงแล้วไปอยู่ในเรือนนั้นน่ะผมจะไม่ให้เข้าไปยุ่งเด็ดขาดและผมจะไปหาดาวที่ดีๆในดวงคุณนั่นคือภพปัตตนิซึ่งมีตัวคุณไปอยู่นะครับมีดาวพฤหัสเป็นเกษตรแถมดาวพฤหัสเป็นการงานและมีดาวศุกร์ร่วมเรือนเปิดดวงมาแล้วนะครับเรื่องที่เสียมีเรื่องที่ดีก็มีนะครับแก้เรื่องที่เสียก่อนคือหยุดเรื่องเรื่องการเทรดทั้งหมดนะครับเพราะว่าในเนื้อดาวจริงๆไม่เหมาะนะครับจะให้เสริมขอให้ไปถวายสังฆทานโดยเฉพาะของมีคมกรรไกรตัดเล็บที่ตัดเล็บก็ได้คัตเตอร์เล็กๆก็ได้เออวิธีพวกนี้มันจะขจัดอุปสรรคนะครับและศาสตร์มองมุมในเรื่องของการใช้ชีวิตได้ว่าชีวิตคุณควรจะทำอะไรไม่ควรทำอะไรยุ่งกับเรื่องไหนไม่ควรกับยุ่งไหนมองภาพรวมของชีวิตทั้งหมดมีอยู่มีกินแล้วก็ ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินดีที่สุดนะ